สวัสดีครับเหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วเป็นที่สนใจว่ากัมพูชาจะมีการยกระดับการชุมนุมไหมหลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมซึ่งตามจริงพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นของไทยอยู่แล้วแต่ว่ามีชาวเขมรเข้ามาลุกล้ำเข้ามานานแล้วพอไทยไปทวงคืนเขมรก็ไม่พอใจและก็มีการชุมนุมเกิดขึ้นมาลื้อรั้วลวดหนามจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวหลายคนมีคำถามว่าไทยปล่อยให้เขมรเข้ามาตั้งนานได้อย่างไรถ้าจะสืบสาวราวเรื่องเหตุการณ์คงคล้ายกับที่อื่นก็คือเขมรเข้ามาลี้ภัยแล้วมาสร้างชุมชนแล้วอยู่เลยช่วงนั้นมันชุลมุนมากก็ต้องยอมรับว่าไทยไม่ปราณีตพอปล่อยเวลานานไปพอนานขึ้นเริ่มยากในการจัดการเขมรก็ดื้อมากลุกล้ำมาเรื่อยเขมรได้ใจพอไทยไปทวงคืนก็ไม่ยอมมันก็เป็นเรื่อง จริงๆแล้วบ้านหนองหญ้าแก้วไม่มีการชุมนุมเท่าไหร่จะหนักไปทางบ้านหนองจานไทยไปเน้นที่บ้านหนองจานเขมรเลยวางแผนมาเปิดที่บ้านหนองหญ้าแก้วเตรียมบทพร้อมทั้งคนทั้งกล้องเขมรต้องการเหตุการณ์ที่จะนำไปขยายผลฟ้อง UN ไปฟ้องชาวโลกอยู่แล้วมุมมองของชาวโลกมองเรื่องไทยกับเขมรเป็นเรื่องเล็กปะทะตามแนวชายแดนปกติไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่กระทบชีวิตของมวลมนุษยชาตินานาชาติก็ทำได้แค่จับตามองยังไม่ได้เข้ามาแต่ว่าเขมรก็พยายามฟ้องครั้งที่แล้วไปฟ้อง UN ก็ไล่กลับมาคุยกับไทยก่อนเพราะว่ามี MOU กันอยู่เหตุการณ์ยังไม่รุนแรงในสายตาของ UN แผนของเขมรก็ตื้นๆมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนักก็คือต้องการนำเรื่องเข้า UN ให้ได้เปิดตำราดูแล้วก็สร้างเรื่องวางแผน ตอนแรกเขมรใช้อาวุธโจมตีประเทศลาวเพื่อที่จะบอกว่าไทยเป็นคนทำและบอกว่ามีประเทศที่3ได้รับผลกระทบในการปะทะครั้งนี้ให้ลาวออกตัวโวยวายแต่ว่าลาวเงียบไม่เป็นไปตามที่เขมรคิดไว้ต่อมามีการเจรจาหยุดรบมีข้อตกลงกันไทยก็ฟ้องเขมรเรื่องการวางทุ่นเขมรก็พยายามจะเล่นไทยเรื่องใช้อาวุธเคมีลงทุนซื้อหน้ากากกันสารพิษให้กับทหารและก็มาใส่ทำคอนเทนต์สู่สายตาชาวโลกแต่มันก็ไม่สมเหตุสมผลมากนัก ไทยก็สามารถอธิบายโต้แย้งได้ดูเหมือนแผนของเขมรจะดูตันๆแต่ว่าเขมรก็พยายามยั่วยุไทยให้เปิดฉากโจมตีเขมรก่อนเพื่อจะได้เล่นงานไทยในเวทีโลกได้เขมรเก็บทุกเม็ดใครพูดอะไรเขมรฟ้องหมดมีคนพูดว่าจะยึดกรุงพนมเปญเขมรก็ฟ้องว่าไทยต้องการลุกรานเขมรแม่ทัพภาคที่2พูดว่าจะเอาปราสาทลาควายคืนเขมรฟ้องว่ากองทัพไทยจ้องละเมิดข้อตกลงหยุดรบแต่มันก็ไม่หนักแน่นพอที่จะเป็นเรื่องเป็นราวได้ต่อมามีการประท้วงของชาวเขมรที่บ้านหนองจานเขมรก็ถือโอกาสถ่ายทำละครดราม่าละครคุณธรรมฟ้องชาวโลกกำลังไปได้สวยเขมรพาคณะทูตคณะผู้สังเกตการลงพื้นที่หวังฟ้องให้เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าปรากฏว่าคณะผู้สังเกตการไปพบหลักเขตแดนและถามเขมรว่าหลักอะไร เขมรตอบไม่ได้ สุดท้ายก็รู้ว่ามันเป็นหลักแดนของเขตไทย ชัดเจนว่าเขมรลุกล้ำจริงๆ เขมรก็ไปต่อไม่ได้ เราจึงเห็นเขมรถอยที่บ้านหนองจาน เพราะว่าจำนนด้วยหลักฐาน ส่วนบ้านหนองหญ้าแก้วหลักฐานมันชัดว่าเป็นของไทย แต่ว่าเขมรวางแผนมาใช้ชาวบ้านนำหน้าเข้าปะทะกับทหารไทย หวังภาพความรุนแรง มันไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ ทั้งชาวบ้านทั้งพระ เพื่อนำเรื่องไปฟ้องชาวโลก ปูทางสู่การฟ้อง UN ถ้านานาชาติเห็นด้วยกับเขมร UN ก็ต้องรับเรื่องมีอยู่แค่นั้น หลายคนอาจจะมองว่าทำไมเราต้องฟังนานาชาติ เพราะมันมีผลในเวทีโลก เรายังเป็นสมาชิกของ UN อยู่ภายใต้กติกาของ UN และการเมืองโลก ไทยค่อนข้างมีอำนาจต่อรองน้อย มีแผล มีหลายอย่างที่นานาชาติเพ่งเล็งอยู่ เขมรก็รู้ดีในเรื่องนี้ เลยพยายามเรียกร้องนานาชาติ ถ้าเราคิดแบบง่ายๆ ลุยเขมรให้จบ แต่ว่าความจริงมันทำแบบนั้นไม่ได้ ก็ต้องใจเย็นรอบคอบ ครั้งที่แล้วเขมรฟ้องนานาชาติเรื่องไทยใช้เครื่องบินโจมตีเกินเหตุ คนไทยอาจจะคิดว่าเรามีเครื่องบินก็ต้องใช้ จะซื้อมาไว้ทำไม เมื่อวานกองทัพอากาศไทยต้องมีการประชุมชี้แจงคณะผู้ช่วยทูตทหาร 20 ประเทศ ให้เข้าใจการโจมตี มีการบรรยายสรุปลำดับเหตุการณ์ การใช้เครื่องบินโจมตีแบบไหนอย่างไร ง่ายๆก็คือแก้ข้อกล่าวหานะครับ แอดมินแค่อยากบอกว่ามันมีกติกาการใช้อยู่ ทำตามใจไม่ได้ ต้องทำความเข้าใจ มีคนจับตาดูอยู่ทุกอย่าง ถามว่าเขมรฟ้องเรื่องเครื่องบินได้ผลไหม ก็ต้องตอบว่าได้ผล วันที่ 3 วันที่ 4 ของการรบ ไทยแทบไม่ใช้เครื่องบิน เพราะว่าต้องระวัง ไปไปมามากิฟเพนใช้งานยากกว่า F-16 อีก สวีเดนออกมาปรามเป็นคนแรก และเราต้องจัดการบรรยายชี้แจงให้กับทูตอีก 20 ประเทศ เพราะฉะนั้นการจะยึดกรุงพนมเปญมันเป็นไปไม่ได้ บางคนบอกว่าการพูดว่าจะยึดกรุงพนมเปญแค่พูดเอามันเท่านั้น ผลประโยชน์ของชาติพูดเอามันไม่ได้ สุดท้ายต้องมาแก้ข่าวกันกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แอดมินวิเคราะห์ไว้ก่อนรบแล้วว่ามันจะเป็นเกมนานาชาติ ไทยต้องเตรียมเอกสารหลักฐานสู้กับเขมรในเกมที่จุกจิกยิบย่อยแบบนี้ ส่วนการจะรบเขมรให้จบใน 3 วัน มันทำไม่ได้ในชีวิตจริงอยู่แล้ว กรณีบ้านหนองหญ้าแก้ว เขมรมาอย่างเร็ว วางแผนมาแล้ว ฮุนมาเน็ตนายกของเขมร ส่งหนังสือถึงนายกของมาเลเซีย ประธานาธิบดีของจีน ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีของฝรั่งเศส รวมถึงเลขาธิการ UN ให้พิจารณาการกระทำของไทย ถ้าเราสังเกตเขมรเลือกฟ้อง และก็ฟ้องแบบมีทรงด้วย 1 ฟ้องมาเลเซีย เพราะว่ามาเลเซียเป็นประธานอาเซียนอยู่ในยุคนี้ ข้อที่ 2 ฟ้องจีน เพราะว่าจีนมีอิทธิพลต่อไทย ข้อที่ 3 ฟ้องสหรัฐ เพราะว่าสหรัฐมีอิทธิพลต่อโลก ข้อที่ 4 ฟ้องฝรั่งเศส เพราะว่าฝรั่งเศสเป็นคนหนุนเรื่องสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศส ก่อให้ฝรั่งเศสหนุนแนวทาง คนที่ 5 ฟ้องเลขาธิการ UN เพราะว่าเป็นคนพิจารณาความขัดแย้งระหว่างประเทศ สังเกตว่า 5 สมาชิกถาวรของ UN เขมรไม่ไปฟ้องรัสเซียกับอังกฤษ อังกฤษไม่สนใจไม่มีประโยชน์ในเขมรอยู่แล้ว อังกฤษไม่มีอะไรต้องมายุ่ง ส่วนรัสเซีย จริงๆเขมรต้องเข้าหารัสเซีย แต่ว่าดูสภาพของรัสเซียแล้วจะไปช่วยอะไรใครได้ ลั่งเฟ่เสียเวลา ส่วนไทยจะเข้าหาใคร ไทยไปหาใครไม่ได้เลย สู้ตามลำพังหรือเปล่าไม่รู้ จีนตัวความหวังออกตัวว่าเป็นกลางไปแล้ว ถ้าไทยจะหวังกับรัสเซีย ก็ใช้คำเดียวกับเขมรได้เลย ลั่งเฟ่เมโยเว่ไหล สถานะของไทยในเวทีโลกไม่ค่อยดีมากนักทำให้ไทยต้องรอบคอบระวังตัว อาจจะไม่ถูกใจคนไทยหลายคน แต่ว่ามันจำเป็นต้องเป็นแบบนั้น เหตุการณ์บ้านหนองหญ้าแก้วจะลุกลามไหม ก็ต้องรอดูว่าเขมรพอใจกับผลงานไหม ถ้าไม่พอใจก็ถ่ายทำใหม่ เท่าที่แอดมินดูยังไม่ถึงขั้นได้ภาพอลังการมากนัก มันเบาไป อาจจะมีการถ่ายซ่อม เรื่องของเรื่องคือไทยรู้ทันแล้ว ดักคอชี้แจงนานาชาติก่อนแล้ว มีหลักฐานด้วย เขมรจะถอยก่อน กลับไปเขียนบทก่อนหรือไม่ ส่วนสาเหตุที่ไทยใช้ตำรวจ บางคนอาจจะบอกว่าทหารมีไว้รบกับทหารไม่รบกับประชาชน มันก็ไม่ถูกต้องมากนัก ความจริงที่มีเหตุผลคือ มันเป็นเขตของไทย เป็นความขัดแย้งของประชาชน ใช้ตำรวจถูกต้องแล้ว เพราะจะได้พูดได้ว่าเราทำตามกฎหมายของเรา อธิปไตยของเรา ส่วนทหารมีข้อตกลงหยุดรบที่ทำไว้ที่มาเลเซีย ว่าจะไม่เคลื่อนไหวทางการทหาร จะใช้ทหารมาปล่อยแก๊สน้ำตาปล่อยกระสุนยาง มันก็ทำไม่ได้ เขมรจะได้อ้างว่าเราทำผิดข้อตกลง ใช้ตำรวจเหมาะสมสุดกับสถานการณ์แบบนี้ ฝ่ายเขมรก็ส่งตชด.มาส่วนมาก มีทหารปนเล็กน้อย ถามว่าเขมรจะได้ประโยชน์จากเหตุการณ์บ้านหนองหญ้าแก้วไหม แอดมินบอกว่ายัง มันไม่ใหญ่โต production ยังไม่ได้ บทยังไม่สมเหตุสมผล นักแสดง overacting ไม่เป็นธรรมชาติ ใช้ตัวประกอบออกฉากมากจนเกินไป UN เห็นแล้วก็คงต้องส่ายหัว มันยังไม่ได้ เขมรต้องถ่ายทำไม รอไปก่อน เหตุการณ์ยังไม่ใหญ่ขนาดนั้น